Actually, Indonesia, uh, tempeh is uh, very, how to say, it's originally from Indonesia.
นะคะเทมเป้นี่ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ เกิดกำเนิดที่อินโดนีเซีย
Yeah, these people say tempeh and tofu or protein cassette is a substitute of meat.
นะคะเอ่อคนที่เป็นมังสวิรัติก็จะบอกว่าเทมเป้เต้าหู้โปรตีนเกษตรเป็นตัวแทนของเนื้อสัตว์ได้เลย
But actually, tempeh is already there uh, from long time ago in Indonesia. So it's not a substitute of meat, it's the protein itself.
นะคะและจริงๆเทมเป้นี่นะคะอยู่ในอินโดนีเซียมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลยนะคะแล้วไม่ได้เอามาแทนเนื้อสัตว์นะคะมันเป็นโปรตีนโบราณของประเทศอินโดนีเซียเลย
Yeah. But here today we will share you that there is different way how to cook tempeh. It's not just because Indonesian they love fried food.
นะคะ
ทุกอย่างต้องทอด <laughs> No?
<laughs> นะคะ
So we will show you different thing because you know in Thailand, uh, I saw that you people like to eat raw food, you know, like salad, sometimes like that. So we will show you the different
นะคะ
thing there.
แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการทำตัวเทมเป้แท้ๆอย่างเดียวนะคะเราจะวิธีการประยุกต์การทำเทมเป้มากินหลากหลายนะคะอย่างคนไทยชอบกินอาหารทอดนะคะหรือว่าทางอินโดก็ชอบทอดนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีการทอดอย่างเดียวนะคะเอามากินประมาณสดนะคะหรือเอามาใส่สลัดหรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ทำได้ค่ะ
Yeah, uh, one important thing here is that just uh, for your information that uh, what it said about protein, actually protein is not only one thing, it's many. Uh, there is twenty-one amino acid, which is called protein.
นะคะแล้วก็จริงๆแล้วโปรตีนเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เป็นโปรตีนหนึ่งก้อนมานะคะมันจะเป็นกรดอะมิโนนะคะกรดอะมิโน
It is twenty-one.
นะคะยี่สิบเอ็ดชนิดนะคะ ที่ตัวเองเรียนมามันแตกชนิด
And it's actually why uh, we have no worries about protein in the vegetarian diet is because if you combine three different kind of source of protein, it you can get all of the ten twenty-one of amino acids.
นะคะแล้วไอ้ amino acid ยี่สิบเอ็ดตัวเนี่ยนะคะมันก็เอาไปผสมเป็นอีกเป็นร้อยได้นะคะแล้วเราก็คนกินมังสวิรัติเราไม่ค่อยได้ห่วงเกี่ยวกับเรื่องการขาดโปรตีนเลยนะคะถ้าเรากินแหล่งโปรตีนสัก สองสาม ชนิดผสมกันนะคะเราก็ได้ครบยี่สิบเอ็ดตัวที่จะไปผสม
Take for example, uh, rice, tuafakya, and beans, other kind of beans which has protein.
ยกตัวอย่างเช่นข้าวถั่วฝักยาวนะคะต้องแปลไทยเป็นไทยถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วชนิดอื่นอีกชนิดหนึ่งนะคะแค่นี้เราก็ครบยี่สิบเอ็ดละ
Yeah, and also now is uh, the tempeh has even more than you know the protein, the highest protein content among all the food, because it has the process in which the The protein from the yellow bean is being break down.
นะคะ แล้วเทมเป้เนี่ยถือว่าเป็นสารอาหารที่มีโปรตีนชนิดที่สูงที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามันถูกผ่านกรรมวิธีเนี่ยนะคะ ตัวโปรตีนของเขาเนี่ยได้ถูกสลายตัวออกมาเป็นอะมิโนย่อยๆ
So it's easy to digest.
เพราะฉะนั้นย่อยง่าย
And you can eat raw, boil, you can fry.
นะคะ กินดิบ กินต้ม หรือว่ากินทอดก็ได้นะคะ
Because and depends on everybody, because you know everybody want to uh, want to have a good health, so they don't want to fry food now. Less fried food, so you can eat it raw.
นะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ ทุกวันนี้คนเราคำนึงถึงเรื่องสุขภาพนะคะ เราก็ไม่ได้อยากจะกินทอดเยอะ เพราะฉะนั้นเทมเป้นี่กินสดได้
Yeah. So there is a step by step of process later on after the what you call this one? Bun.
โอเคนะคะ แล้วมันก็มีขั้นตอนการทำนะคะ ทีละขั้นทีละตอนเนี่ยนะคะ หลังจากที่เราเรียนวิธีการทำโดซาลาเปาก่อน <laughs> นะคะ เรียนทำแป้งซาลาเปานะคะ วันนี้ได้เรียนไปขายขนมซาลาเปาได้ด้วย
Uh, you might see here is that uh, tempeh, the main ingredient is the uh, what do you call
Yellow bean อือฮึ
soybean and the what do you call it one, the starter, no? One two.
โอเค นะคะ แล้วก็เทมเป้เนี่ยนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าวัตถุดิบหลักนะคะ ก็คือถั่วเหลือง แล้วก็หัวเชื้อเทมเป้
Yeah.
นะคะ
And can we use other kind of beans? Yes, possible.
นะคะ อยากจะใช้ถั่วอื่นแทนถั่วเหลืองได้ไหม ได้ ไม่มีปัญหา
Yeah, but today we will learn the very basic, you know, the
นะคะ
the original. <laughs>
แต่วันนี้เราจะเรียนแบบพื้นฐานนะคะ เรียนแบบตำรับตำรับสูตรดั้งเดิม
Yeah, and and later on,
นะคะ แต่ก็คงมี adapt มาเยอะแล้วล่ะ
yeah, and later on you can see in the YouTube as well. There's many uh, way, I mean you can use different kind of beans, but it take longer time. This one take only two days.
นะคะ แล้วจริงๆแล้วเราไป search ใน YouTube เนี่ยนะคะ เราก็จะรู้สึกได้ว่านะคะ ว่าเราใช้ถั่วอย่างอื่นในการทำเทมเป้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถั่วเหลืองเนี่ยจะเป็นพื้นฐานนะคะ แล้วก็ใช้ประมาณสองวันที่จะกลายเป็นเทมเป้
Uh, you see that in the vegetarian community, they promote this uh, growing uh, mushroom, no?
นะคะ ในสังคมของคนกินเจนั่นนะคะ เขาก็จะเชียร์ให้เราปลูกเห็ด เพาะเห็ด
Yeah, but it take very long time.
แต่เพาะเห็ดเนี่ยใช้เวลายาวนานมากนะ
Yeah, and this is very easy to make.
นะคะ แต่เทมเป้นี่เร็วกว่าเยอะเลยนะคะ
So let's start because of the time. We have only three hours.
นะคะ เราเริ่มกันเถอะนะคะ เรามีสามชั่วโมงที่จะไปกัน
And if there is any question in the middle, we can we can discuss again.
นะคะ แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามเกิดขึ้นมานะคะ ในระหว่างที่เราเรียนเรียนกันอยู่นะนะคะ เรามาคุยกันได้นะ คะ
So I hope you enjoy. I proceed to Sister Nandita.
นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกสนานกับมันนะคะ ก็ให้เจ๊รันสอนซาลาเปา
อ๋อค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อใครที่ดู YouTube มาบ้างแล้ว ยังเลย คิดว่าบางคนในเนี้ยส่วนใหญ่จะมีพื้นฐานของเรื่องซาลาเปาบ้างนะคะมีไหม
ใครไม่มีพื้นฐานยกมือ
ใครมีพื้นฐานไหม
ใครไม่มียกมือจะเจรันจะได้สอน
มีพื้นฐาน กินซาลาเปา
กินซาลาเปา
โอเค เคยคืออย่างนี้สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเหมือนกับแบบกึ่งโบราณกึ่งสมัยใหม่นะคะ ของสมัยเก่าเนี่ยเวลาเวลาเรากินลงไปอ่ะมันจะหยาบหยาบใช่ไหมคะหยาบหยาบแล้วก็มันมีฟองแบบฟองน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลิ่นมันจะฉุนอ่ะเขาอาจจะใส่แอมโมเนียนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยช่วยในการฟูแล้วก็ส่วนสมัยนี้นะคะเคยใครเคยกินไอ้ซาลาเปาอ่ะเสร็จแล้วมันจะติดตรงเพดานไหมเอออันนั้นอ่ะมันนุ่มเกินไปแล้วมันสูตรมันไม่ได้อ่ะแต่อันนี้มันเป็นมันเป็นสองอย่างรวมกันก็คืออ่าสมัยเก่ากับสมัยใหม่รวมกันกินไปแล้วเนี่ยมันก็รับรองว่าโอเคนะคะคัดสรรมาแล้วเนาะเอ่ออันนี้เนี่ยตอนแรกเราจะทำเราจะทำเอ่อเป็นหัวเชื้อมันก่อนส่วนที่หนึ่งแล้วก็ส่วนที่ส่วนที่สองใส่นะคะเอ่อถ้าสมมุติเรียนสองเอ่อวันนี้จะสอนสองไส้นะคะสองไส้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบใจเราก็เอาไปดัดแปลงได้มันแล้วอีกอย่างหนึ่งสูตรตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องตามแบบนี้เป๊ะอาจจะเอ่ออาจจะเพิ่มหรือลดอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราที่เราต้องการเพราะว่าบางทีอ่ะบางทีอากาศมันทำให้ถั่วอาจจะชื้นอาจจะแห้งเกินไปมันก็เลยทำให้สูตรของสูตรของอันนี้เนี่ยอาจจะเพิ่มอาจจะลดนิดหน่อยแล้วประการที่สองก็อยู่ที่ลิ้นปากของเราด้วยหรือว่าบางคนไปทำขายในบริเวณนั้นอาจจะลูกค้าอาจจะหลายๆคนอาจมาติดหรือว่ามาแนะนำให้ทำรสชาติอะไรยังไงจริงๆอ่ะไส้ของมันมันก็มาจากไอ้กับข้าวเรานี่แหละมันไม่ได้หนีจากตรงไหนนะคะเราก็มาดัดแปลงมาอะไรอย่างนี้เราเอ่อส่วน แป้งนะคะมันจะมีแป้งของมันโดยเฉพาะนะคะ จริงๆอ่ะ all purpose ไอ อเนกประสงค์เนี่ยมันใช้ได้ แต่ว่ามันก็ไม่เหมาะสำหรับที่จะทำซาลาเปา ในห้างหรือในร้านเนี่ยมันจะมี ทำซาลาเปาโดยเฉพาะเลยอยู่ประมาณสามที่ว่าอยู่ประมาณสาม สามยี่ห้อเนาะแต่อันนั้นไอ้นี่ถูกสุดแล้วราคาราคาก็โอเค แล้วก็ใช้อันนี้มาตลอด แล้วก็ส่วนใหญ่มืออาชีพเนี่ยเขาก็ใช้อันนี้ราคาไม่แพงด้วยจะถูกกว่าชาวบ้าน แล้วก็ใช้ได้ นะคะ มันจะมีถ้าสมมุติว่าอยากจะดูอย่างอื่น อยากจะเอายี่ห้ออื่นลองดูก็ได้นะคะ แต่ออกมาก็ไม่ต่างกัน นะคะ แล้วก็ส่วนผงฟูเนาะใน YouTube เนี่ยเขาบอกว่าผงฟู แต่เวลาเรามาเรียนจริงๆอ่ะมาทำจริงๆอ่ะขายนะคะเขาใส่ double action เพราะว่าเพื่อให้มันฟูขึ้นมา เราจะเราจะเอาเราจะเอา double action หรือไม่เอา double ก็ได้ แต่ถ้า double เนี่ยมันจะรู้สึกว่า เอ่อออกมาแล้วเนื้อมันจะนุ่มนวลกว่า นะคะ เอ่อส่วน ส่วนอันเนี้ยค่ะ เราควร อ่าเป็นยีสต์นะคะยีสต์เนี่ยอย่าไปซื้อที่เขาแบ่งขายนะ ถ้าแบ่งขายเนี่ยบางทีอาจจะเป็นของที่เขาแบ่งใส่ขวดใส่อะไรมาบางทีมันถูกอากาศหรือว่าบรรจุไม่ดีหรือว่าสกปรกเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพมันด้อยหรือว่าเสียเลย แต่ก่อนที่เราจะทำเนี่ย เราจะมีการ test มันก่อน นะคะ โดยที่ใช้น้ำอุ่น อุ่นที่นิ้วเราสัมผัสได้อะนะคะ ไป ไปทำให้มันทำให้อุ่นแล้วก็ใส่ใส่ตามที่ที่บอกนะคะ มีน้ำตาลแล้วก็มีมีมีตัวยีสต์นะคะ อ่า มีอยู่แค่นี้ค่ะ แล้วก็ที่จะสะดวกมากกว่าไอ้ที่ใช้ช้อนมาตักตักอะไรเนี่ยนะคะ ใช้อันนี้ก็จะสะดวกมาก ถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะทำขาย ทำแล้วนะคะ คิดว่าอยากจะทำเป็นอาชีพ ขอแนะนำว่าซื้อสองไอเนี้ยซื้อสองเครื่องเลย เกิดสมมติว่ามันเสียราคามันก็ไม่แพงนะคะ เกิดมันเสีย เราก็เอามาสำรองได้ทันทีนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้แบ่งเป็นสี่กลุ่ม นะคะ เรามีสิบเจ็ดคนใช่ไหมคะ เอ่อสิบเจ็ด สี่ กลุ่มละสี่มันจะมีเศษหนึ่ง
ก็กลุ่มละสี่คนแล้วก็ กลุ่มหนึ่งห้าคนค่ะ
อ่า
ใครรักใครก็อยู่กับใคร
อ่ะอันนี้สี่พอดี
มองหน้ากันไปมองหน้ากันมาจับคู่กันเลยค่ะ
นะ อ่าตรงนี้เลยอันนี้สี่อันนี้ห้า
แล้วเราจะอยู่ตรงไหนกันบ้างคะ อยู่ตรงนี้เนอะ
มีไหมมีไหม
อันนี้ครอบครัวเขาครอบครัวเขาสามคนแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
ขอรับสมัครหนึ่งคนให้กลุ่มนี้ค่ะ จุ๋มจิ๋มอยู่กลุ่มนี้ไหม
อยู่ครอบครัวหรรษาใครจะอยู่ครอบครัวหรรษา
อ๋อตัวจุ๋มจุ๋มอยู่กับปู่ก็ได้
งั้นงั้นอันนี้เป็นห้าคนก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคได้แล้วค่ะ
อ๋อห้าคนใช่ไหม
ได้ครอบครัวเลยหนึ่งครอบครัวค่ะ
อันนี้ห้าคน อ่า
เดี๋ยวรอกลุ่มมาก็ได้
กลุ่มเดียวกับกล้อง
ถ้าปู่ไม่มา
กลุ่มห้ากลุ่มพอดีอ๋อจับกลุ่มเลยตรงนี้ใช่ป่ะ
ระวังเตะอันนี้นะ
อ๋อเอาเข้าจริงๆวันนี้
อ่ะ
กัลยาณยังมาไม่ถึงแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเข้า
มีใช่แล้วมีอีกคนนึง cancel ไปไม่สบายเมื่อเช้าเพิ่งบอก
อ๋อ อ๋อเหรอโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เลย คือเท่าที่เขาเขาเขาจับได้ก่อน
เดี๋ยวขอกรรไกรขอกรรไกร
กันไกล
It no it.
อ่ะมาเลย เดี๋ยวนะเอาภาชนะมาให้ เนี่ยเวลาทำออกมา ทำออกมาจริงๆอ่ะมันจะออกมาเป็นแบบนี้